ครับคอร์สต่อไปที่จะแนะนำนะครับก็คือ pronunciation course pronunciation course นะครับอย่าลืมนะครับการที่คนไทยหลายต่อหลายคนคิดว่าพอพูดภาษาอังกฤษได้ก็พูดไปให้เขารู้เรื่องกันแล้วกัน นั่นไม่พอนะครับ อย่าลืมนะครับฝรั่งบอก aim high get high คุณยิ่งตั้งเป้าไว้สูงเนี่ย performance ความสามารถคุณก็จะสูงตามไปด้วยนะครับ นั่นหมายความว่าเวลาพูดภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะต้องใช้นะครับสมองส่วนที่เกี่ยวกับความจำนะโดยเฉพาะ hippocampus เนี่ยเพื่อที่จะไกด์เราไปสู่การออกเสียงที่ถูกต้องนะครับไม่ใช่ว่าเราจะออกเสียงอะไรก็ออกของเราไม่ได้ หรือออกตามที่เราสะครับเราสะกดเองมันก็ไม่ถูกนะครับ หลักเขามีอยู่เรื่อง stress เรื่อง rhythm กับเรื่อง pronunciation stress ก็คือนะครับในหนึ่งคำเนี่ยมันจะมีการครับเน้นตรงพยางค์ใดพยางค์หนึ่งมันมีกฎของมันเองนะครับอย่างน้อยสุดเนี่ยช่วยเราหัดสังเกตแล้วว่า เอ๊ะฝรั่งเนี่ยเขาออกเสียงกันยังไงนะ หลายต่อหลายคำเนี่ยที่เราเรียนรู้ในภาษาอังกฤษตั้งแต่เด็ก ปรากฏว่าฝรั่งออกคนละเรื่องเลยเขาเรียก completely different ถูกไหมครับนะฮะไม่ใช่ completely different ไม่ใช่ completely different มาแล้วมันมีหลักของมัน เช่น completely different different เป็นคำ adjective นะก็ต้องเน้นพยางค์แรก different พยางค์ที่ไม่เน้นออกแต่ e และเออ different ไม่ใช่ different ไม่มีในโลกนี้โอเคเนี่ย completely เนี่ย completely แต่เป็นนะครับ adverb adjective เน้นตัวแรก completely different นี่คือยกตัวอย่างนะครับ และที่สำคัญที่สุดคือทำให้เกิดเรียก cognitive abilities ความสามารถในการรับรู้ละ ท่านผู้ฟังครับ คุณเป็นไปได้ยังไง ถ้าคุณจะพูดภาษาอังกฤษชัด ถ้าคุณในหัวคุณเนี่ยไม่มีการบันทึกเสียงที่ถูกต้องก่อน นั่นหมายความว่าถ้าคุณเรียนคอร์สนี้เนี่ยหูคุณจะ very sensitive ears นะจะ <coughs> เริ่ม detect sounds เสียงซึ่งบางครั้งเนี่ยเราไม่เคยสังเกต หรือไม่รู้ซะด้วยซ้ำว่ามันอยู่ในภาษาอังกฤษนะครับเนี่ยฉะนั้นคอร์สนี้ทำให้เราหูไว sensitive ears ผลที่ตามมาสมองก็มันก็จะบันทึกเสียงที่ถูกต้องไว้ใน brain ถูกไหมครับ และเวลาใช้เนี่ยเราก็ต้อง recall ก็คือดึงข้อมูลหรือ retrieve เนี่ยข้อมูลจากสมองที่เราเก็บไว้ตามส่วนต่างๆของสมอง cortex ต่างๆเนี่ยเพื่อใช้ในการออกเสียง สรุปกำลังพูดอะไรอยู่นะครับ course pronunciation เดี๋ยวจะช่วยให้เราพูดภาษาอังกฤษในลักษณะที่ฝรั่งฟังแล้วเข้าใจทันทีทำให้เราเกิดความมั่นใจดูจากสีหน้าท่าทางการ response ของเขา เขาให้ความสนใจให้ respect นะให้ความมั่นเคารพเนี่ยให้ครับความเชื่อถือต่อตัวเรานะผลที่ตามมาก็คือสามารถที่จะเขาเรียกได้ trust and confidence for the English native speakers นะครับ และที่สำคัญที่สุดคือทำให้สมองเราเขาเรียกว่าไวต่อการรับรู้เสียงที่ฝรั่งพูด เสียงที่กระทบโสตประสาทเรา และเราก็จะสามารถดึงนะครับเสียงที่บันทึกไว้ในสมองเนี่ยมาใช้เวลาพูดได้ฉะนั้นก็จะพูดภาษาอังกฤษอย่างคล่อง โดยเฉพาะคนที่จะไปสอบพวก TOEFL TOEIC อะไรก็ตามเนี่ย ก็จะนะครับสามารถพูดได้ชัดนะครับเป็นต้นอ่าเรามาดูเรื่อง pronunciation มันมี สาม เรื่อง อันที่หนึ่งคือเรื่อง stress อันที่สองเรื่องอะไรครับ pronunciation อันที่สามเรื่อง rhythm นะก็คือจังหวะ อันแรกก่อน stress นะก็คือทุกคำภาษาอังกฤษตั้งแต่สองพยางค์ up มันจะต้องมีการ stress ก็คือการเน้นการออกเสียงพยางค์ใดพยางค์หนึ่ง ถ้ามากกว่าสองพยางค์ up นะครับนะฮะแล้วก็ถ้า stress ผิดเขาก็ฟังไม่รู้เรื่องนี่แหละคือประเด็นนะครับนะหลายต่อหลายคนก็คือคิดว่าพอพูดได้กันละกัน ไม่ต้องไปสนใจพูดแบบฝรั่งอะไรหรอก เราไม่ใช่ฟังคิดอย่างนี้ suicidal thinking ดับไปเลยเรียบร้อยนะฮะสมองไม่เปิดรับใดๆทั้งสิ้น ฉะนั้น input เนี่ย output จะดีได้ต้องมี input ที่ถูกต้องถูกไหมครับเนี่ยคอร์สที่จะช่วยสอนเราเนี่ยเป็นอย่างชัดที่สุดเลย เช่น ยกตัวอย่างเนี่ยเราจะเน้นตลอดนะครับเกี่ยวกับการ stress นะ เช่นคำว่า airport I'm heading to the airport ไม่ใช่ airport ธรรมดาเขาไม่รู้เรื่อง airport airport เนี่ย painting ภาพวาด painting ไม่ใช่ painting เขาไม่รู้เรื่องนะ airport painting distant distance เนี่ยก็คือไกล ไม่ใช่ distance ไม่มีในโลกนี้ หรือเป็น verb ก็ได้ confirm I'm going to confirm okay <clears throat> the agreement within two days confirm หรือ understand ต่างๆ เป็นต้น สรุปในภาษาอังกฤษเนี่ยถ้ามันมากเกินกว่าสองพยางค์มันจะต้องมีการเน้นนะครับพยางค์ใดพยางค์หนึ่ง เราจะมีกฎให้อย่างกระชับเข้าใจง่าย อันที่สองคือคือพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ <clears throat> pronunciation ก็คือการออกเสียง สิ่งที่เขียนเนี่ยกับสิ่งที่พูด ไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน เช่นคำว่า M O D E R N คนไทยมักออกเสียงว่า modern ไม่มี อเมริกันออกเสียง modern modern ที่เสีย modern technique หรือคำว่า P progress P R O G R E S S progress ไม่ได้ progress ไม่มีในโลกนี้ไม่ออกเขียน O จะออกเสียง R progress modern problem นะ mother ต่างๆ เป็นต้น คอร์สนี้จะสอนวิธีการออกเสียงที่ถูกต้อง แล้วออกถูกปุ๊บมันก็จะฟังถูกฟังละเอียดแล้วก็จำได้มาใช้อันสุดท้ายคือ rhythm ก็คือจังหวะ ในหนึ่งประโยคเนี่ยมันจะมีจังหวะนะเช่นปกติเราจะเน้นเฉพาะนาม verb adjective adverb และ ดับเบิลยู เอช word ส่วนตัวอื่นมันจะไม่เน้น เช่นไอ้ครับ Article a and the ไม่ต้องไปเน้นเนี่ย preposition on at in front of ไม่ต้องไปเน้นเนี่ย conjunction เนี่ย when and เนี่ย before after ไม่ต้องไปเน้นนะรวมทั้งพวก helping verb ต่างๆ เป็นต้น เช่น I'm going to have lunch now. I'm going to have lunch now. เราจะเน้นนะครับ have I'm go I'm going ก็คือ going นะแล้วก็ have แล้วก็ lunch แล้วก็ now now เป็น adverb. I'm going to have lunch now. นี่คือตัวอย่างนะ ทุกคนจะเรียนด้วยความสนุกสนานมากเลย จะตกใจว่า โอ้ English pronunciation มันมีทฤษฎีนะ มันมีหลัก อย่างน้อยสุดทำให้เราเลยครับจำภาษาถูกต้องได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น และที่สำคัญคือเราจะเรียนภาษาด้วยความสนุกสนาน แล้วก็จะพูดด้วยความมั่นใจ ฝรั่งก็จะ trust and give you confidence ผลที่ตามมาคืออาชีพการเจริญรุ่งเรือง แล้วเขาจะยกย่องชมชมเชยเรา This is the essence of the pronunciation course. Welcome to Fast English.